ไม่เอาจาวันราคาเป็น2 Protector แล้วก่อนนั้นแล้วเอาเชน2ขึ้นไป สวัสดีค่ะทุกคนเกมนี้เราจะมาเล่น comp Protector หรือว่าผู้ปกปักนั่นเอง มาแบบแนวสายแท้งอะเกมนี้ เฮ้ย ดีแพ้ไปก่อน ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น หลักๆจะมี2 comp ด้วยกันก็คือ 6 Celestial 4 Protector หรือว่าจะเป็น Hyper Low Protector ก็ได้ Hyper Low เก็บ 3 ดาวราคาถูกอย่างจาวาน ราคาและชินเฉา ตามด้วย Mystic และ Dark Star ไม่มั่นใจดวงอะแล้วไม่อยากจะฝืนด้วย ถ้าจะเก็บ 3 ดาวนะ ขอเป็น 3 ดาวราคาแพงดีกว่า 2 unit จะได้โล่ป้องกัน 20% ตามพลังชีวิตสูงสุด 4 unit 30% แค่นี้เหรอ คราวนี้มาเจอกับ โอ๋ย เลเซอร์อาทิน่า ตานเวทใจแอนเบลเกราะ คราวนี้เราต้องเก็บเกราะ เพราะว่ามีใจแอนเบล2ชิ้นแล้ว ขอบคุณครับ ผสมให้เลย เกราะ2ชิ้น วอลมอก ขายทิ้ง ให้กับเชน ฝากไอเทมไว้ก่อน เชนเลดบัฟ เจอกับเชน2เกราะ เอาละครับ ทิมทิม ทิมมัน ทิมทิม แค่ยืนอยู่เฉยๆอะทิมทิม <laughs> อะไรไซย่าทิมทิม ว้าว มาติดกันเลย เก็บสิจ๊ะ ราคาด้วย เศษสุ่ม เคสลินก็ได้ โคโน2นี่มัน ทีมโคโน และน้องซิก ระเบิดเวลาอ้า ยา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  <laughs> เชน1ดาว ไปก่อนนะฮะ โป้ง ยังไม่ได้โป้ง โป้ง เอือ โอล่ะนิโค ขอบคุณจ้า ธนู ธนูอีกอัน ลาดวิปเปอร์ ชาโคเป็นดาร์คสตาร์ก็จ้า นิโคเคทลิน2ดาว อัพเลเวล นิโคลงสนาม ส่วนชาโคเนี่ย แทนราคานโหมอไฟเลือดอย่างเยอะ เราให้ชาโคเข้าไปล้วงนะ อยู่แต่แนวหน้าไม่ค่อยดี ต้องมีตัวล้วงด้วย นิโค เอ๊ะมา ทำหน้าที่ได้ดีมากชาโค เนี่ย โดนล้วงหมด โอเค ราคา2ดาว ดีกว่านิโค1ดาว มีเศษตั้งสุ่ม แอส 2 สไนเปอร์ เย้ 4 comp 2 unit ตึง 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 เจอกับทีม รีเบล knock up knock up เคทลินโดน knock up นะคะ knock up ยก4อยากเห็นแบบนี้ใน Summoner Rift knock up ต่อ ยก2 2 อินฟิลป่ะ อัพเลเวล ชาโคลง ราคาน จะเปลี่ยนเคทลินเป็นจินดาร์คสตาร์3อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะได้สนาม อุ้ยคนนี้แฟนตัวยง Teamfight Tactics เขาเปสนามมาเลย โอ้ยคนรวย โอ้บักเชน บักเชน1ดาว เคทลิน ส่งโอ้โหไปหาลูเซียน ไอ้ลีโอน่า ครับอัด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 ยิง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  double CC แอก <laughs> อยู่ที่2เลยน่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มับมับมับ มับมับ มับมับมับ อ่ะอย่างน้อยมันต้องได้ มันต้องได้ นี่แน่ ชาโคและเอาถุงมือผสมเป็น IE เลือกได้แล้ว ฉันมั่นใจในตัวนายนะชาโครับไป จาวาน ไม่เล่นมิสติกแล้วจ้า เชนไม่มาเลยเนอะ เอาเป็นวูคองแทน เพราะว่าเดี๋ยวยิ่งเลเวลเยอะเนี่ย จะยิ่งหาเชนยาก อุ้ย เอาเรื่องนั้นเนี่ยสายยาแม่งยิงยับแล้ว ชอทำใจ ทำใจ เกือบลืมอีกแล้วเนี่ย เอาคองแทน นาคาร ไคซ่าสละได้ แต่ชินเฉาเนี่ยพลาดไม่ได้ ต้องเก็บให้ครบ4 unit มาใส่ของไอ้ลิง มีอินฟิล เร็วเข้า ตัน แอดยิงแล้วยิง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 ชาโคแม่งจ้วง ราคาเอาปีกตบ รับเลเซอร์เฮือ กังวลอยู่เลยนี่ข้อ2 ดาว แอส เหมือนเดิมไคซ่า เราหาฟิตหรือว่าเอ็กโคก็ได้ ได้เป็นเลือด โก แล้วก็โก เยี่ยมเลยชาโค2 ดาว ยังหาได้อยู่ ชิ้นเฉา2 ดาว อัพเลเวล Protector 3 Protector 4 เรียบร้อย แน่นอนว่ามีแต่แท้งเนี่ย ใช่ว่าจะชนะเสมอไปต้องมี damage ด้วย ซึ่ง damage เนี่ยเราจะให้กับ sniper 2 ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Infil ก็ได้ ถ้าไม่เล่น Infil แนะนำให้เล่นเป็นโคโน 2 ทำให้ sniper เนี่ยเขายิงไวมากขึ้น จะเสียเวลากับตัวข้างหน้า ไม่ทันหรอก ข้างหลังชาโคล้วงหมดแล้ว จะเอานิโค3 ดาว จาวานก็ไม่ต้องแล้ว ตอนนี้เหลือจินดักสตาร์กับอินฟิล1 คน แต่ถ้าหาจินไม่ได้จริงๆอ่ะต้องเป็นเคทลินมาแทนนะ คู่กับบูคองโคโน หมุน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  นิโค เอมมาใครก็ไม่รู้ ไม่คุ้มเลย เดี๋ยวย้าย เล่นเชนป่านี้ก็ไม่2 ดาว แต่ไม่เยอะ สมหา แอส2 ดาว เก็บตังค์เยอะๆ ที่2นั่นเอง เฮ้ย แอส ชาโคเนี่ย ชาโค มันปีอยู่ <laughs> หลอกแหลกหลอกแหลก ชาโก้ ชอบใช่ไหมแวบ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  ว้าว ของน่าสนใจ ไม่เอาธนูอ่ะ ตัดธนูออกไปเลย ธนูมีเยอะ เขาหยิบเอ็กโคไปแล้ว <laughs> คนเดียว ได้ครับ นกเหงา เปียบ นิโค ผสมเป็น Giant Slayer มับ จะเก็บ3ดาวก็อยู่เลเวล7เลเวล8เนี่ยแหละ แอส ยัง จิน โอเคเราได้จินแล้ว เคทลินก็ไม่ต้อง นี่ไงที่เราแพ้ตอนแรกเนี่ยน้องจีจี้ ครับชาโคครับจ้วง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 จิ้ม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  นี่หายไปเลย เอ ชนะ เปลี่ยนกับบูคอง ได้ดาร์คสตาร์ ถ่ายของ เอาให้นิโค เพราะเราจะเก็บนิโค3ดาวยังไงล่ะ ต่อไปเรามาเจอทีมผลละครับหุ่นยนต์ เก็บลัมเบิล3ดาวด้วย ดับฝันก่อนเร็ว เอ๊ะมา อ่ะยืนอยู่ข้างหน้า รับรองได้เอาติแน่นอน แล้วไม่ตายด้วยนะ เย้ แอสมาย้ำอ่ะ ได้ เก็บก็ได้ จะเล่น2อินฟิลต้องเลเวล8ขอบคุณครับ เฮ้ย เอ้ย ยายายาราคา2ดาว แอส เพื่ออินฟิลของเรา ชาบูชาบู ราคา2ตัว แค่นี้พอ เอ็กโค 2 อินฟิล หาตัวกันเตอร์นิโค นิโค ขาดอีกแค่ตัวเดียว เพราะว่าเราจะเอานิโคเฮลให้กับนิโค แล้วนิโคเราก็จะเป็นนิโค3ดาว นิโค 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 ได้มา อยากได้ของเวทให้นิโคอีกชิ้นหนึ่ง จงมา นิโค นิโค นิโค3ดาว เย้ โอ้ย3ดาวเรียบร้อย แต่ของมันแบบ ไม่ได้ คอยไปหาในแชร์ดาวแล้วกัน โอ้ย วูบเลย สีทองน่ารักคือคักเวลาเราเล่น โอ้โห มาเลยครับ เดี๋ยว3ดาว เดมา เดมาดิเดมา เดมา ตัวแตกเลย นิโคมาเดมาตรงนี้ นิโค เอ็กโค ชาโค โอ้โห โคโค โค ไอ้ เข้ามัน เข้ามัน เอ้ย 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 อะไร แอนนี่ no นิโค3ดาว โอ้ <laughs> เกือบไปแล้วไหมล่ะ เราให้ชาโคกับเอ็กโคไปจัดการ หา3ดาว เราต้องการราคาแอสและชาโค แอส2ดาว เล่ กระโดดเข้าไปล่วง ซินด้า ซินด้า อุ้ยละลาย มอไฟไปก่อนนะครับ <laughs> ดูท่าโคตรสวย รับไป โป้ง เสียดายมากเลยนะ ถ้าเราไม่ลากเฟลตอนแรกเนี่ย นิโคคงได้ของดีๆ ขอโทษนะ นิโคนี้ ลาดวิปเปอร์ไป ให้ชาโค เอ็กโค ดูอีกทีสิ ให้แอสหรือว่าให้นี่ดี ถูกต้อง เอ็กโค เอ้ย ไม่ใช่ ชาโค โคโคเหมือนกัน เอ็กโค2ดาว ปากกันหน้าหนูตะเภา3ดาวแล้ว สีทองเหลืองอลาม ต้องจัดการทีมนี้ก่อน ยาโอไออีไปก่อนครับ1คน เอ็กโคหยุดเวลา หายไปเลย <laughs> นะคะน็อกเอาท์แอส วีเอาติดซ้ำ เชนซีซีอุ้ยจริงจังปะเนี่ยแอส ได้เลย หาแอสกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกตัวหนึ่ง แอส3ดาว ว่านอนสอนง่ายจังวะ คนอื่นสู้ได้ คนเนี้ยสูสี สัวใหญ่เลยเอ้ยจัว <laughs> สัว เอ้ามาเจอน้องจีจี้แทนนะ เกอร์เลยตรงนี้ต้องวิ่งเข้าไปใกล้ เอาแอส3ดาวผู้ไร้ของ เอาติ เปลวตายหูไม่มีของแล้วนี่ นิโคถึกเหลือเกิน แสงเจิดจรัส นิโคด้วยเผื่อไว้เผื่อ3ดาว วิ่งฮ่าคนนี้ได้เซเลสเทียล คนอื่นล่ะอ๋อ รีเบลกับวอร์มอก เพื่อเป็นเกียรติแก่แม่หญิง3ดาว ให้เลยครับ ย้าย ย้าย ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ใส่ได้ ยืนยิงนิ่งๆไกลๆ โอ้ ครับจัดการมันครับ อย่ากาเลนลงมาตาเอ๋เพื่อนหายหมด ตาเอ๋ เอ้า <laughs> ในโคมาสะทบสถานเลย นี่มา โบ๊ะ ต่อไปชาโคกับราคานจินด้วย2ดาวพอ ชาโค เฮ้อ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  ชาโคจิน ชาโค <laughs> จะเป็นบ้าแล้วเนี่ย เทสไม่เอา เคียวจงลอย วู้ อะนิโคอุ้ยกลางดงเลยนิโคเดมาสวยๆ สวยๆ เดมาเดมาเดมา ไปน้องจีจี้โอ้โหน้องจีจี้ตายเลยอ่ะไม่ใช้ตังค์ด้วย หาตัวกันต่อ จิน ชาโค จินเดี๋ยวจะไม่ทันแล้ว หาแบบลวกๆไวๆ ชาโค3ดาว ยิปปี้ การเล่นจงลอยอ้าวมิดฟอร์มาจากไหนเนี่ย ตัวแตก เอ๊ะมา ไหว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  นิโค เอ๊ะมาเดี๋ยวนิโคไม่สะทกสะท้านเลย ต้องผ่านด่านนิโคไปก่อน นี่ไงของให้นิโค โมเลโล ตัวราคาแพง ในที่สุดนิโคก็ได้ของแล้ว มิดฟอร์เก็บ ไม่ให้2ดาวหรอก ต้องแย่งมา ไม่เจอราคาเลยอะ ซิก เอ็กโคกับชาโค มาฆ่ามิดฟอร์ ไฟสุดท้ายเข้าไปล้วงมิดฟอร์ตายอะยังไม่ได้ทำอะไรเลย นิโค เดมา จีจีจ้า จีจี